มีครอบครัวของเกษตรกรผู้เลี้ยงควายครอบครัวหนึ่งอยู่ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันทั้งครอบครัวรวมห้าคนและเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็ถูกกักตัวอีกนับสิบคนนะครับแน่นอนว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการรักษาไปตามปกติ แต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าครอบครัวนี้เขาเลี้ยงควายไว้สิบสองตัวและไม่มีคนดูแลครับเพื่อนบ้านก็ถูกกักตัวสุดท้ายหน้าที่เลี้ยงควายจึงตกเป็นของบุคคลคนนี้ครับ ขับรถมาแล้วนะครับเข้ามาที่บ้านแห่งนี้คุณผู้ชมบุคคลที่เดินลงมาจากรถนี้ชื่อว่าคุณสุรชาติเมืองแป้ เป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ นำฟางข้าวและหญ้าแห้งไปให้ควายสิบสองตัวแทนเจ้าของที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งครอบครัวรวมห้าคนนะครับ คุณสุรชาติบอกว่าตอนนี้เจ้าของควายรวมถึงคนในครอบครัวซึ่งติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมดถูกส่งไปที่ศูนย์พักคอยตำบลชนแดนเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาซึ่งเจ้าของควาย จะฝากเพื่อนบ้านก็ฝากไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เพื่อนบ้านสิบกว่าคนถูกกักตัวไปด้วย เห็นว่าเจ้าของเป็นห่วงควายมากนะครับเพราะว่าสิบสองตัวไม่รู้จะทำยังไง จึงไหว้วานให้ท่านผอ.และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขตำบลชนแดนช่วยดูแลให้หน่อยนะครับท่านยืนยันว่า ประสบการณ์ก่อนหน้านี้ไม่เคยเลี้ยงควายมาก่อนแต่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
เลี้ยงไม่กังวลแต่กังวลแทนคุณลุงก็คือกลัวควายคุณลุงหายเนื่องจากตัวหนึ่งสี่ห้าหมื่นบาทเห็นคุณลุงว่านะครับก็สิบกว่าตัวก็ครึ่งล้าน <laughs> จะรับผิดชอบกันไม่ไหวนะครับแต่ว่าก็ก็ด้วย ความต้องการที่อยากให้คุณลุงอยู่รับรับการรักษาตัวที่ศูนย์พักคอยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็เลยอาสาที่จะมาดูแลวัวควายตรงนี้ที่บ้านให้แกนะครับ
คุณผู้ชมเลี้ยงมาหลายวันแล้วนะครับวันแรกไม่มีปัญหาครับวันที่สองไม่มีปัญหาแต่วันที่สามนี่แหละครับควายหลุดออกจากคอกวิ่งตามกันนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปตามมาได้ปรากฏว่าครบสิบสองตัวอ่ะโล่งใจกันไปนะครับล่าสุดท่านผอ.ตั้งชื่อให้กับควายตัวหนึ่งเป็นตัวโปรดชื่อว่าเจ้าปีเตอร์เพราะมีความเชื่องมากกว่าตัวอื่นๆครับส่วนท่านผอ.เองบอกว่าตอนนี้ได้ฉายาใหม่จากเพื่อนร่วมงานเรียกว่าท่านผู้อำนวยการเลี้ยงควายท่านบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีในการทำงานให้กับชาวบ้านนะครับตอนนี้เลี้ยงควายไม่กังวลละเพราะว่าเป็นการเรียนรู้รูปแบบใหม่ส่วนเรื่องอาหารก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อาจจะไม่เพียงพอส่วนควายสิบสองตัวแน่นอนว่าท่านบอกว่าจะปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เพราะคนที่เป็นผู้ป่วยเองฝากฝังเอาไว้สิบสองตัวมูลค่าเนี่ยครึ่งล้านนะครับคุณผู้ชมก็ต้องดูแลกันไปจนกว่าที่เจ้าของจะรักษาโควิด สิบเก้า หายแล้วก็กลับมาดูแลฝูงควายฝูงนี้นะครับล่าสุดเมื่อวานนี้จากการตรวจสอบมีข่าวดีนะครับคุณลุงคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวนี้รักษาโควิด สิบเก้า หายแล้วนะครับเดินทางกลับมาดูแลควายที่บ้านได้แล้วนะครับ